คณะครูและนักเรียน ของโรงเรียนอัสสัมชัญลำปาง ขอตั้งข้อให้คำมั่นสัญญา ต่อพันธกรณี ในการต่อต้านการทุจริต ตามแนวทางของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาดังนี้ ข้อหนึ่ง เราจะร่วมกันป้องกัน และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ข้อสอง เราจะปลูกฝังค่านิยม ความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ข้อสาม เราจะสร้างเครือข่าย ความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ให้เป็นรูปธรรม และมีความยั่งยืน ทั้งหมดนี้ เพื่อธำรงชาติไทย ให้สถิตเสถียรสถาพร ตลอดกีรติกาล